มา
ไม่รู้จักนี้
เป็นโหมดเกม
อ่า หาไหม
บ้าบ้า
อ่าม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 า
ไม่ทำไมมันไม่พอดีจอวะ
เฮ้ยทำไมขับช้าจังวะ ไอ้ หมุนมองไม่เห็นทางได้ไง
เป็นสายแทง
ลงในดิน หลักลึกลงในใจ
อันนี้พร้อมเล่นหรือยัง
พร้อมเล่นแล้วถ้ามันอินไว้ไม่
รำคาญ
ไม่แข่งตัวหนึ่งทางครับผม
ได้วะ
อะไร
อะไรนะ
อะไรกับมันมันก็ไม่ได้ต่างอะไร
อะไรนะพูดว่าอะไรนะ
พร้อมแล้วครับ
กำลังเข้าไป ชวนหน่อย
เอโมชวนเพื่อนหน่อย
ไอ้เน็ตเล่นไม่ได้ ขอตัวเองเกมตัวเองเล่นได้หมดเลย
เขี่ยได้เปลี่ยนเป็นไวไฟธรรมดาก็ได้
ขึ้นไหม
สั่ง
ไม่ขึ้น
เน็ตตัวเองให้เล่นไฟตัวเองอีก
อะไรวะน่ะ
ฮะ เอ๊ะ Google doesn't support your site หมายความว่าไง